ผมชิดพันธ์ กันหาสิริครับ เป็นผู้อำนวยการฝ่ายขายบาจาประเทศไทยครับผม ก็เริ่มมาจากเราเราเปิดร้านนะฮะของเรามีอยู่ประมาณ สองร้อยสามสิบ ร้านทั่วประเทศนะครับผมเราก็มีความคิดว่าอยากจะขยายธุรกิจออกไป ซึ่งแฟรนไชส์เนี่ยน่าจะเป็นจุดที่ทำให้เราเนี่ยได้ขยายให้คนรู้จักได้มากขึ้น สร้างรายได้กับโมเดลของบาจา เพราะเรามีรูปแบบร้านสำเร็จอยู่แล้ว โดยที่ไม่ต้องไปค้นคว้าอะไรใหม่ๆ เพราะเรามีระบบการบริการทุกอย่างหลังการขายที่ดี เราก็เลยมองว่าเอออันนี้เราพร้อมที่จะออกไปแฟรนไชส์หลังจากที่เราเปิดสาขาหนึ่งก็หลังจากนั้นประมาณ สาม เดือนก็มีลูกค้าติดต่อเข้ามาเพิ่มอีก ที่เราเลือกงาน ที เอฟ บี โอ ก็เพราะว่างานนี้เป็นอันดับหนึ่งของประเทศไทยคนก็รู้จักนะฮะมีผู้ชมเข้างานมาก อันนี้คือเป็นเหตุผลหลักเลย เพราะเราต้องการให้คนรู้จักเราเราก็ต้องเลือกกลับไปกับคนที่คนก็รู้จักมากที่สุด อันนี้เป็นเหตุผลใหญ่เลยสำหรับเราอันดับแรกนะครับผลตอบรับดีมากครับผมก็ที่ผมเข้ามาเนี่ยตั้งแต่เดินเข้ามาเนี่ยผมยังไม่ว่างคุยเลยก็ก็คือมีแต่ลูกค้าเข้ามาถามว่าแล้วเขาคงอาจจะเป็นสินค้าที่แปลกเพราะปกติที่จะเจอก็จะเป็นเครื่องซักผ้าเป็นขนมเป็นอาหาร แต่บาจารองเท้านี่ไม่มีเลยฮะเราเป็นเจ้าแรกเลยที่ทำแล้วก็เป็นครั้งแรกที่เราออก แล้วเราก็เลือก ที เอฟ บี โอ ขอเชิญผู้ประกอบการทั้งหลายนะที่คิดว่าอยากจะเปิดตัวตัวเองให้คนรู้จักว่าโอเคคุณมีธุรกิจแฟรนไชส์นะฮะแนะนำฮะ ที เอฟ บี โอ ครับผมคุณเลือกถูกแล้วครับที่มาในงานนี้